สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูตุ๊กครูขวัญอีกแล้วนะคะ กับหน่วยที่ 12 จังหวัดของเราค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่า ประเทศไทยมีกี่จังหวัด ประเทศไทยมีทั้งหมด 77 จังหวัดค่ะ แล้วก็หนึ่งในนั้นก็เป็นจังหวัดที่พวกเราอาศัยอยู่นั่นเองค่ะ ดังนั้นเด็กๆควรจะรู้ข้อมูลเบื้องต้น ที่แสดงถึงเอกลักษณ์ในจังหวัดของตนเอง โดยวันนี้ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ทั้งหมด 5 เรื่องค่ะ เรื่องที่ 1 ก็คือ ชื่อและสัญลักษณ์จังหวัด เรื่องที่ 2 ผู้ว่าราชการจังหวัด เรื่องที่ 3 คำขวัญประจำจังหวัด เรื่องที่ 4 ประเพณีและเทศกาล และเรื่องที่ 5 สินค้าพื้นเมืองนั่นเองค่ะ ในเรื่องที่ 1 ชื่อและสัญลักษณ์ประจำจังหวัด ชื่อและสัญลักษณ์ประจำจังหวัด ต้องมีทุกจังหวัดนะคะ เด็กๆ ทราบไหมคะ ว่าตนเองอยู่จังหวัดอะไร และสัญลักษณ์ประจำจังหวัดเป็นรูปอะไร แต่ละจังหวัดจะมีชื่อและสัญลักษณ์ที่ไม่เหมือนกันค่ะ เด็กๆลองไปศึกษาดูนะคะ ลองไปถามคุณพ่อ คุณแม่ คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณอา ว่าชื่อจังหวัดที่เด็กๆอาศัยอยู่ ชื่อว่าอะไร แล้วก็มีสัญลักษณ์เป็นรูปอะไร อย่าลืม ถามแล้วนำมาบอกครูตุ๊กครูขวัญแล้วก็เพื่อนๆฟังด้วยนะคะ ว่าเด็กๆอาศัยอยู่ที่จังหวัดอะไร แล้วก็สัญลักษณ์ประจำจังหวัดเป็นรูปอะไร ต่อไปเราไปทำแบบฝึกหัดในเรื่องที่ 1 กันนะคะ ไปเลยค่ะ
แบบฝึกหัดเล่มแรก เด็กๆ หยิบหนังสือชุดบันทึกร่องรอยการเรียนรู้ออกมานะคะ แล้วเปิดไปหน้า 33 ค่ะ เด็กๆ ช่วยระบายสีสัญลักษณ์ประจำจังหวัดลพบุรี แล้วขีดกากบาททับพยัญชนะลอลิง ที่อยู่ในชื่อจังหวัด และฝึกเขียนคำตามรอยประ เด็กๆ เห็นทางด้านขวามือไหมคะ จะเป็นภาพสัญลักษณ์ประจำจังหวัดลพบุรี เด็กๆ ระบายสีให้สวยงามนะคะ ส่วนด้านล่าง ก่อนที่เด็กๆจะไปเขียนตามรอยปะ เราจะมาอ่านกันก่อนนะคะ ชี้คำแรกเลยค่ะ ลอลิง สระอะ ลออะละ ลอลิง สระอา ลออาลา ลอลิง สระอิ ลออิลิ ลอลิง สระอี ลออีลี ลอลิง สระอึ ลออึลึ ลอลิง สระอือ ลออือลือ ลอลิง สระอุ ลออุลุ ลอลิง สระอู ลออูลู เมื่อเด็กๆเขียนตามรอยประเสร็จแล้ว เด็กๆเก็บหนังสือแล้วหยิบหนังสือชุดเสริมทักษะออกมานะคะ เปิดไปหน้า 97 ค่ะ เด็กๆไปเที่ยวชมสถานที่สำคัญในจังหวัดกับพี่โต แล้วขีดกากบาททับภาพสถานที่สำคัญประจำจังหวัดที่มีอักษร R ซ่อนอยู่จำนวน 5 ตัว และเขียนอักษร R ตามรอยประ เด็กๆมาช่วยกันดูสิคะว่าอักษร R ซ่อนอยู่ที่ไหนบ้าง ให้เด็กๆกากบาทได้เลยนะคะ ใครเจอแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆหาอักษร R ที่ซ่อนอยู่ครบไหมคะ อยู่ตำแหน่งเดียวกับของคุณครูไหมเอ่ย ถ้าใครหาครบแล้วแปลว่าเด็กๆรู้จักสังเกตเก่งมากๆเลยค่ะ หลังจากนั้นให้เด็กๆมาฝึกเขียนตามรอยประอักษร R ด้านล่างนะคะ วิธีการเขียนอักษร R ลากเส้นตรงจากด้านบนลงด้านล่าง ลากทับรอยเดิมขึ้นไป แล้วก็โค้ง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆเขียนให้สวยนะคะ หลังจากนั้นใบงานชิ้นสุดท้ายก็คือกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ ให้เด็กๆเปิดไปหน้า 37 นะคะ เด็กๆทำกรอบรูปสัญลักษณ์จังหวัดของตนเอง โดยวาดหรือตัดภาพสัญลักษณ์จังหวัด และเขียนชื่อจังหวัดของตนเอง พร้อมทั้งตกแต่งกรอบรูปให้สวยงาม เด็กๆเห็นภาพไหมคะ ในวงกลมให้เด็กๆนำภาพสัญลักษณ์ประจำจังหวัดของเด็กๆมาติดนะคะ ถ้าใครไม่มีสามารถวาดรูปได้ค่ะ แล้วในช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างก็คือเขียนชื่อจังหวัดของตนเอง ใครอยู่จังหวัดกรุงเทพมหานครก็เขียนว่ากรุงเทพมหานครนะคะ ส่วนใครที่อยู่จังหวัดอื่นก็เขียนชื่อจังหวัดนั้นนะคะ แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามค่ะ แบบฝึกหัดของเราในเรื่องที่ 1 ชื่อและสัญลักษณ์จังหวัดก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับวันนี้ให้เด็กๆเก็บงานให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไปพักผ่อนได้ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย